สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานอินที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้นะคะเราตั้งชื่อ random ว่าข้อความและคำแนะนำจากองค์พระแม่ธรณีนี่คือสารจากพระแม่ธรณีส่งถึงคุณณค่ำคืนนี้วันนี้เป็นวันโกนพรุ่งนี้เป็นวันพระนั่นเองนะคะนี่คือข้อความสำคัญจากพระแม่ธรณีส่งถึงคุณณค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแม่หมอนะคะแม่หมอก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะมาค่ะนับจากนี้นี่คือสารจากข้อความด่วนๆจากพระแม่ธรณี นะคะท่านมีสิ่งใดอยากจะบอกคุณอยากจะแนะนำคุณหรืออยากจะให้คุณทำอะไรนะคะถ้าคุณได้พบคลิปนี้นี่คือข้อความสำคัญจากพระแม่ธรณีส่งถึงคุณนั่นเองค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะนี่คือข้อความสำคัญที่องค์แม่พระธรณีสื่อถึงคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะเป็นของคุณ 70% หรือ 30% ขึ้นอยู่กับว่าพลังงานของคุณตรงกับท่านมากแค่ไหนท่านอยากสื่อถึงคุณมากแค่ไหนนั่นเองนะคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้องค์พระแม่ธรณีท่านอยากบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบางสิ่งบางอย่าง คุณตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนแค่ไหนนะคะท่านถามท่านเดินทางมาบอกคุณแล้วท่านบอกว่าที่คุณมาร้องขอกับท่านที่ท่านมาสื่อกับคุณนะของนี้นะคะคุณตั้งเป้าหมายชัดเจนมากแค่ไหนที่คุณไปร้องขอกับท่านว่าคุณอยากได้นู่นคุณปรารถนานู่นคุณปรารถนานี่ไปขอพรกับท่านบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณให้คุณเย็นให้พอรอให้เป็นนี่คือการนั่งสมาธิให้คุณนั่งสมาธิถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดนะคะปรารถนาบ้านปรารถนารถจัดปรารถนาอยากปลดหนี้ปลดสินคุณก็ต้องนั่งสมาธิแล้วตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ให้มั่นคงเป้าหมายของคุณถ้าคุณเป้าหมายว่าคุณอยากจะเป็นคนรวยคนรวยแบบไหนล่ะที่คุณอยากจะเป็นนี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะมาสื่อให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่องค์พระแม่ธรณีท่านมาสื่อกับคุณต่อค่ะและนับจากนี้ตอนนี้เวลานี้เป้าหมายของคุณที่คุณวางไว้ชัดเจนไหมคุณมั่นคงกับเป้าหมายของคุณหรือเปล่าคุณอยากก้าวไปสู่เวอร์ชั่น 2025 ที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ คนที่เป็นเวอร์ชั่น 2025 รอคุณอยู่ปลายทางตอนนี้มีความสุขมากมาย คุณอยากเดินไปหาเขา คุณก็ต้องลงมือทำ และตอนนี้เวลานี้องค์พระแม่ธรณีอยากจะบอกอะไรกับคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อีกคะ The Moon นะคะ บางคนนะคะ มีความอ่อมเป็น มีความยม มีความเป็นกังวลในบางเรื่องบางราวนะคะ ความคาดหวังแล้วมันไม่ได้ดั่งใจนะคะ ใช่ไหมคะ บางท่านนะคะ นี่คือ The Moon ค่ะ ค่ำคืนนี้หรือพรุ่งนี้คืนวันพระนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่ ตั้งสมาธิ ตั้งเป้าหมาย เขียนเป้าหมายลงในสมุดของตัวเองก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณไปขอพรท่าน แล้วคุณขอพรนั้นแล้ว แต่พรนั้นยังไม่สำเร็จ นั่นแสดงว่าจิตใจของคุณยังไม่มั่นคงพอ ไม่รู้ว่าคุณขอแล้วหนทางของคุณ คุณตั้งเป้าหมายว่าอยากมีเงินเท่านี้ แล้วเงินนั้นจะมาจากไหน คุณไม่ได้บอกว่าต้นเหตุเงินจะมาจากไหน คุณต้องบอกให้ชัดเจน แล้วท่านจะส่งเงินนั้นมาให้คุณนั่นเองค่ะ และที่สำคัญไม่อ่อมไม่ยมนะคะ เมื่อคุณอ่อมคุณยมนะคะ สิ่งต่างๆก็จะกระเด็นไปให้กับคนที่ไม่อ่อมไม่ยมนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆ ค่ำคืนนี้นะคะ เป็นค่ำคืนที่ท่านจะมามอบโอกาส มอบชีวิตใหม่ให้กับคุณ นี่คือ Six of Cups นะคะ Six of Cups คือ 6 ถ้วย ความสุขครั้งใหม่ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง สิ่งที่คุณปรารถนาให้คุณตั้งใจตั้งมั่นให้แน่วแน่เวลา ขอกับพระแม่ธรณีขอพรจากท่าน ท่านไม่เคยปฏิเสธคำขอของทุกคน แต่คุณจะต้องตั้งจิตตั้งมั่นนะคะ ในคำอธิษฐานของคุณแล้วตั้งเป้าหมาย ว่าคุณจะให้กำหนดเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตคุณให้คุณมีบ้านมีรถหรือสมปรารถนาเนี่ยภายในกี่เดือนกำหนดระยะเวลาไปเลย 7 วัน 21 วัน นับจากวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วให้คุณเป็นลูกรักพระแม่ธรณี แล้วให้ท่านประทานพรให้คุณสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขโอกาสใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ในชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นับจากนี้ค่ำคืนนี้ผ่านไปชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขให้คุณเติมเต็มชีวิตคุณตั้งแต่ค่ำคืนนี้ละค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณกำลัง balance เรื่องรายรับรายจ่ายอยู่ใช่ไหมคะ คุณกำลังขัดสนเรื่อง ไม่ถึงกับขัดสนนะคะทุกคน แต่คุณ balance เรื่องรายรับรายจ่ายเพราะช่วงนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วใช่ไหมคะ นี่คือนะคะ 2 เหรียญ Two of Pentacles นับจากนี้นะคะ คุณจะไม่ balance เรื่องใบรายรับรายจ่ายแล้ว คุณจะมีหลายๆบัญชีเข้ามา มีช่องทางทางด้านการเงินหลากหลายช่องทางนั่นเองนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณก็เหมือนกระดานกระดกให้คิดไว้เสมอว่ามีขึ้นก็ต้องมีลงนับจากนี้เมื่อคุณเข้าใจตัวเองนะคะ เรียนรู้แล้วตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วเมื่อนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านแม่พระธรณีอยู่กับคุณตลอดเวลา เพราะพื้นแผ่นดินนี้เป็นพื้นแผ่นดินของพระแม่ธรณีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สิ่งที่คุณปรารถนา The Wheel of Fortune นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว นับตั้งแต่คืนนี้ค่ำคืนที่คุณมาดู ให้คุณตั้งมั่นตั้งจิตให้แน่วแน่ อยากจะได้เงิน อยากจะได้ทอง อย่าพูดคำว่าอยาก ให้พูดคำว่าให้ลูกสมปรารถนา มีกิน มีเงิน เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ ให้พรที่ลูกปรารถนา ใช้คำว่าปรารถนานะคะ ให้สำเร็จตามที่ลูกปรารถนา พูดคำนี้นะคะ ไม่อยากนะคะ ให้เปลี่ยนคำว่าอยากเป็นคำว่ามีนั่นเองนะคะ แล้วนี่คือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาคุณจะมีโชคมีลาภ ดวงชะตาของคุณได้ปรับเปลี่ยนแล้ว นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นี่คือสิ่งที่ท่านมาประทานพรให้คุณ ณ ค่ำคืนนี้ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันพระ ถ้าเมื่อไหร่คุณเมื่อพรุ่งนี้เช้า คุณก็ไปกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล แล้วก็แผ่บุญบารมีให้ถึงพระองค์ท่านหรือจุดธูปหน้าบ้านก็ได้นะคะ 21 ดอกนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นี่คือ Six Optical ท่านจะประทานเงินให้คุณ ถ้าคุณปรารถนาเงิน คุณจะมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้เงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ คุณปรารถนาว่าให้ลูกมีเงิน เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท เป็นจำนวนเงิน 6 ล้านบาท พูดเจาะจงแบบนี้ และให้เกิดรายได้ตลอดทั้งเดือนอะไรก็พูดไปนะคะ อย่าลืมเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและเลขที่บัตรประชาชนของตัวเองเอ่ยดังๆนะคะ แล้วท่านจะประทานให้คุณตามที่คุณปรารถนา เมื่อคุณตั้งมั่นตั้งจิตที่แน่วแน่นะคะ อย่าขอหลายอย่างนะคะ ขอหลายอย่างท่านก็จะให้พรให้แค่คุณมีความสุขเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ ถ้าคุณนะคะมีลูกหนี้ ลูกหนี้ก็จะเอาเงินมาคืนคุณนั่นเองนะคะ ถ้าคุณปรารถนาอยากได้เงินคืนจากลูกหนี้ คุณก็จะได้เงินจากลูกหนี้ แต่ถ้าคุณไม่มีลูกหนี้ท่านจะประทานเงินจำนวนหนึ่งมาช่วยเหลืออุดหนุนครอบครัวคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 อย่ากลัวเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อาจจะเปลี่ยนแปลงพลังงานลบๆ เป็นพลังงานบวกก็ได้นะคะ พลังงานเมื่อพลังงานลบคุณหายไป พลังงานสิ่งใหม่ๆ พลังงานบวกๆเข้ามา เมื่อพลังงานบวกเข้ามานะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงาน หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่อยากย้ายสถานที่ทำงาน คุณก็ย้ายที่นอนก็ได้นะคะ เปลี่ยนจากนอนในห้องนอนมานอนบนโซฟาก็ได้แบบนี้การเปลี่ยนฮวงจุ้ยอะไรมันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือ Temperance คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพลังงานนั่นเองค่ะต่อค่ะ การเดินในออฟซอดการมุ่งมั่นพัฒนานะคะ คุณจะต้องมีการเดินทาง นะคะ เดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ เป้าหมายเพื่อความสำเร็จคุณเป็นคนฉลาดนะคะ สิ่งที่มันท้าทายคือความสำเร็จที่อยู่ข้างหน้า เดินทางไปสู่เป้าหมาย และเมื่อคุณก้าวไปสู่เป้าหมายอย่างมุ่งมั่น ท่านก็จะมอบโอกาสให้คุณ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดในเรื่องการงานความสำเร็จคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นเหมือนแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ ใครก็ไม่กล้าต้านพลังอำนาจของคุณได้นั่นเอง นับจากนี้ และท่านบอกว่าให้คุณระวังเรื่องอารมณ์ เพราะคุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่แน่วแน่มุ่งมั่นพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งคุณฉลาดมากเท่าไหร่ ก็ต้องมีคนอิจฉาคุณมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นระวังคำพูดระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่ท่านมาบอกต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ เดวาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โลกใบใหม่ของคุณ นะคะ The World ก็คือพระแม่ธรณีก็ได้ โลกใบใหม่บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ได้ไปทำงานธุรกิจกับต่างประเทศ หรือบางคนนะคะ ได้เดินทางไปได้ทำงานกับเจ้านายที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ บางคนนะคะ นี่คือ The World ความสุขใหม่ๆ โลกครั้งใหม่ของคุณนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะปรารถนาให้ครอบครัวคุณมีความสุข The World ครั้งนี้คือความสุขสมบูรณ์ในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่ได้ไปต่างประเทศ ก็คือความสุขความสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ ความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอยากมีเงินเก็บคุณอยากมีเงินออมใช่ไหมนับจากนี้เวลานี้มันถึงช่วงเวลาที่คุณจะได้ลงมือทำ ลงมือบางคนลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแล้วและถึงเวลาในการเก็บเกี่ยวฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวคุณจะมีทรัพย์มีสินหลั่งไหลเข้ามาเมื่อคุณตั้งจิตอธิษฐานภายใน3เดือนนี้ภายใน7วันนี้ภายใน14วันนี้ภายใน21วันนี้ขอให้ลูกปรารถนาลูกปรารถนาจะมีเงินก้อนจำนวนลูกนี่หมายถึงว่าคุณต้องเอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลวันเดือนปีเกิดคุณให้ชัดเจนนะคะขอให้พระแม่ช่วยเกื้อหนุนลูกนะคะให้มีเงินเข้ามาในจำนวนเป็นหลักเอาที่ตัวเองไหวนั่นเองนะคะแล้วท่านจะประทานพรแล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออมเข้ามาในบัญชีของคุณบอกชื่อบัญชีบอกธนาคารของคุณด้วยยิ่งดีนั่นเองนะคะแล้วท่านจะเปิดช่องทางเปิดโอกาสให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนี่คือถึงฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวคุณจะมีเงินเก็บเงินออมแบบน่าเหลือเชื่อนั่นเองค่ะนี่คือสารจากพระองค์ท่านที่ท่านส่งมาถึงคุณณค่ำคืนนี้นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชาย นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายถ้าคุณวางโปรเจกต์อะไรสักสิ่งสักอย่างนะคะคุณเป็นคนที่มีฐานะดีอยู่แล้วคุณเป็นคุณมีความรู้เป็นผู้รอบรู้ในธุรกิจการงานคุณเป็นนักธุรกิจวางแผนชั้นเยี่ยมนี่คือ King of Cup นะคะเป็นคุณพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีบางคนอาจจะเคยหย่าร้างมาแล้วแต่ถ้าเป็นนักบริหารถ้าคุณวางโปรเจกต์อะไรโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์ระหว่างการค้าระหว่างประเทศหรือการค้าภายในประเทศโปรเจกต์นั้นจะประสบความสำเร็จคุณเจรจา ต่อรองอะไรนะคะคุณจะรู้เท่าทันคนอื่นคุณไม่ให้ใครมาหลอกคุณได้ในเรื่องการงานนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณมีความเชี่ยวชาญคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญรอบรู้ทุกๆด้านถ้าเป็นเรื่องการงานถ้าเป็นเรื่องธุรกิจนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นะคะนี่คืออะไรคะ Seven of Wands คุณจะเจองานที่ท้าทายงานนี้เหมือนการที่คุณจะได้ก้าวไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะงานที่ท้าทายเนี่ยคุณเลือกเอาว่าคุณจะเลือกงานท้าทายหรือคุณจะอยู่จุดเดิมท่านบอกว่าให้คุณเลือกงานที่ท้าทายคุณกำลังจะได้งานที่ท้าทายใหม่ ท้าทายเข้ามาในชีวิตของคุณ 7ไม้เท้าคือความเจริญรุ่งเรือง เมื่อคุณเจองานที่ท้าทายหมายความว่าคุณจะก้าวไปสู่ตำแหน่งที่อยู่บนยอดภูเขา แล้วมองให้คนอื่นมาชื่นชมคุณเมื่อคุณประสบความสำเร็จ นี่แหละค่ะ คือผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะคะ ให้คนอื่นมาชื่นชมบารมีของคุณ ไม่ใช่คุณไปชื่นชมบารมีของคนอื่น ไปชื่นชมกับความสำเร็จของผู้อื่น นับจากนี้ท่านจะมอบโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณไม่ต้องกลัวค่ะ งานท้าทายนี้จะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณ แม้มันจะเหนื่อย แม้มันจะยาก แต่ท่านก็จะผลักให้คุณได้เจอความสำเร็จ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ คุณคือลูกรักพระแม่ธรณี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ยิ่งงานท้าทายมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเพิ่มพูนประสบการณ์ ให้คุณได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้รอบรู้ ถ้าคุณอยากเป็นเสือตัวที่6 คุณจะต้องเข้าไปอยู่ในฝูงเสือ ถ้าคุณอยากเป็นสิงโต คุณก็ต้องเข้าไปอยู่ในฝูงสิงโต แล้วคุณจะเป็นสิงโตตัวที่6 นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ มงกุฎอยู่ในตัวคุณแล้วนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยากนิดนึง ไม่มีอะไรที่มันยากสำหรับคุณค่ะ เพราะคุณได้ผ่านวิกฤตในชีวิตมาแล้ว เราเชื่ออย่างนั้น เพราะนี่คือแรงผลักดันจากพระแม่ธรณีส่งมาให้คุณนะคะ ท่านพร้อมจะมอบความสำเร็จแบบยิ่งยวดมาสู่คุณทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ เดฟู ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคุณจะได้ปลดล็อกอิสระทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ คุณเป็นคนฉลาดมากๆเลยนะคะ เป็นคนฉลาดแล้วก็ไม่ยอมให้ใครมาบงการชีวิตของคุณ คุณมีความคิดเป็นของตัวเอง นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นับจากนี้ท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ราชินีถือเหรียญคุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน และในเรื่องครอบครัวของคุณนะคะ ถ้าคุณไปขอให้คุณประสบความสำเร็จ มีโชคมีลาภและธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ให้คุณขอสักอย่างหนึ่ง นะคะ ขอสักอย่างหนึ่งขอพรจากพระองค์ท่านอย่างเดียวก่อนนะคะ เมื่อสำเร็จอย่างเดียวแล้ว คุณก็ค่อยไปขออย่างที่สอง อย่างที่สาม ทริคง่ายๆนะคะ เวลาไปขอพรจากพระแม่ธรณีขอที่บ้านคุณนั่นแหละค่ะ ตรงที่ดินนั่นแหละค่ะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา คุณจะประสบความสำเร็จ มีทรัพย์ มีสินหลั่งไหลเข้ามาในบ้านคุณนะคะ ทรัพย์สินนี้บ้านนี้เป็นบ้านของพระแม่ธรณี ขอให้มาพระแม่ธรณีมาเกื้อหนุนบ้านหลังนี้ ครอบครัวนี้นะคะ ครอบครัวไหนล่ะ ก็ครอบครัวที่เอ่ยชื่อนั่นแหละค่ะ แล้วท่านจะมาประทานพรให้นะคะ ครอบครัวของคุณจะมีเงินทองหลั่งไหล คุณจะมีโชคลาภนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ โชคลาภทางด้านธุรกิจการงาน และโชคลาภแบบฟุกๆก็จะเข้ามานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ นับจากนี้ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตไม่มีคำว่าทุกข์ให้ท่านคอยคุ้มครองคุณตลอดเวลา คุณจะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีพันล้าน เป็นเศรษฐีร้อยล้าน เพราะว่า Ten of Cup ไม่มีอะไรดีเท่า Ten of Cup อีกต่อไปแล้ว นั่นเองครอบครัวของคุณนับจากนี้ ลูกของคุณก็จะเป็นลูกที่ดี สามีของคุณภรรยาของคุณก็เป็นภรรยาสามี เป็นคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา เป็นคู่บุญคู่บารมี ถ้าธุรกิจการงานของคุณ คุณก็จะมีลูกน้องและบริวารที่พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ คอยเคียงข้างพวกคุณไปก้าวไปสู่องค์กรที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่ นั่นเองค่ะ แล้วนับจากนี้พระแม่ธรณีจะมอบโอกาสใดให้กับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้อีกคะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณปรารถนาจะมีความรักนะคะ นับจากนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะได้นะคะ คุณปรารถนาจะมีโชคลาภ คุณอยากมีคนรักใหม่ หรือว่านะคะ คุณอยากมีคนรักครอบครัวคุณมีความสุข Ace of Cup คุณปรารถนาสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีทรัพย์ มีสิน มีเงินเข้ามา มีโชคลาภ ไปสมัครงานคุณก็จะได้งานใหม่ มีโชคลาภคุณขอโชคลาภท่านก็จะมอบให้คุณทรัพย์สินเนืองนอง แต่ถ้านะคะคุณไปขอนะคะในสถานที่ที่ตรงสนามหลวง หรือว่าตรงไหนก็ตามคุณถวายกำไลนะคะ แล้วก็สบายตามประจำสบายตามประจำวันเกิดคุณนะคะ แล้วคุณจะได้เร็วมากยิ่งขึ้นไม่เกิน7วัน นั่นเองแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะมอบอะไรให้คุณอีกคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะเปี่ยมไปด้วยความสุขความสมบูรณ์ ธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นผู้หญิงที่โสด คุณจะโสดสวยๆแบบมีออร่า นะคะ ธุรกิจการงานถ้าใครประกอบธุรกิจการงานมีงานใหม่ คุณไปสมัครงานใหม่ คุณก็จะได้งานใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจของคุณจะมีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและมีการเดินทาง เกิดรักครั้งใหม่ด้วยซ้ำ ถ้าใครอยากมีแฟนคุณจะมีแฟนเป็นรักต่างวัย นั่นเองผู้ชายคุณจะมีแฟนที่มีอายุน้อยกว่า ผู้หญิงคุณจะมีแฟนที่มีพันธะมาแล้ว นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้พบความสำเร็จครั้งใหม่ นี่คืองานใหม่ของคุณ ถ้าคุณไปขอให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จ งานใหม่ของคุณประสบความสำเร็จ นี่คือหนึ่งไม้เท้า ความสำเร็จในการงานของคุณ คุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณจะได้งานใหม่ ได้ทรัพย์ ได้โชค ได้สิ่งที่คุณปรารถนา นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่พระแม่ธรณีมามอบให้คุณ ถ้าคุณยังไม่เคยไปไหว้ท่านหรือไปไหว้แล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ นั่นแสดงว่าคุณตั้งจิตไม่ได้ตั้งมั่นพอนั่นเอง ให้แน่วแน่แล้วขอแค่ หนึ่งข้อเท่านั้นพอ ก่อนที่จะขอให้ถวายพรพระองค์ท่าน บุญบารมีใดที่คุณสร้างสมมาณปัจจุบันจนถึงณอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอให้ท่านมีญาณบารมีสูงๆ แล้วค่อยให้ท่านให้พรกับคุณนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นี่คือพรจากพระองค์ท่าน หรือคุณไม่ได้สามารถไปไหนได้ คุณก็ขออยู่ที่บ้านคุณ ที่ไหนมีดินที่นั่นคือมีพระแม่ธรณีนั่นเองค่ะ แล้วนี่คือความสำเร็จที่พระองค์ท่านมอบให้คุณณช่วงเวลานี้ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้คุณเชื่อในสายสัญญาณของตัวเองนะคะ คุณมี sixth sense ช่วงเวลานี้ sixth sense ของคุณแรงมาก นั่งสมาธิแล้วเชื่อใน sixth sense แล้วท่านจะมามอบข่าวดีสิ่งดีๆใน sixth sense ของคุณ ยิ่งคุณนั่งสมาธิ ถ้าคุณไม่นั่งสมาธิ คุณอยู่คนเดียวสวดมนต์ไหว้พระ คุณจะปิ๊งแวบมีไอเดียมี thinking เข้ามาในสมองของคุณ นั่นแหละค่ะ หมายความว่าพระองค์ท่านกำลังมาสื่อสารกับคุณให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ โชคลาภทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบครัวของคุณจะประสบแต่ความสุขความเจริญเข้ามานั่นเองนะคะ นี่คือความสุขแบบที่คุณเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนในชีวิตคุณ สเตน คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย และที่สำคัญถ้ามีปัญหาอะไร ผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือจะมาคอย support และที่สำคัญพระแม่ธรณีผู้คุมนะคะ โลกทั้งสามแดนกธาตุนี้นะคะ ณ ดินแดนสุวรรณภูมิหรือที่ไหนทั่วโลกทั่วอาณาจักรนี้ ท่านมาคุ้มครองคุณแล้วท่านมาบอกคุณแล้วว่า ถ้าคุณศรัทธาในตัวท่าน สิ่งที่คุณเห็นในวันนี้ มันจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณตั้งมั่นตั้งจิต ขอ นะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะขอพรจากพระองค์ท่านให้คุณได้สำเร็จตามที่คุณปรารถนา1ข้อคุณปรารถนาสิ่งใดเล่าเรื่องการงานภายใน7วันเรื่องความรักเรื่องโชคลาภเรื่องความสำเร็จเรื่องครอบครัวคุณขอเอาค่ะแล้วท่านจะมามอบให้คุณทุกเวลาทุกนาทีขอให้คุณศรัทธาในตัวท่านเท่านั้นเองค่ะเพราะท่านคือพระแม่ธรณีผู้มอบให้ทุกคนที่ปรารถนาจะมีความสุขท่านไม่เคยไม่ให้ใครแต่คุณต้องตั้งมั่นแล้วมีจิตที่มั่นคงและแน่วแน่คงเท่านั้นเองค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือท่านมาบอกสารส่งสารมาถึงคุณให้คุณแน่วแน่ตั้งจิตอธิษฐานนั่งสมาธิดีๆนั่นเองนะนี่เป็นค่ำคืนที่ดีไพ่นี้โคตรดีที่สุดสำหรับคุณแล้วนี่คือสารข้อความนะคะที่สำคัญที่พระแม่ธรณีส่งมาถึงคุณณค่ำคืนนี้นั่นเองวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ